ปรากฏการณ์สุริยุปภา วันที่เก้ามีนาสองห้าห้าเก้า มีเมฆบางส่วนนะกินไปด้านขวา กินมาทางด้านขวา เวลานี้เจ็ดโมงสามสิบ ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า กินทางด้านขวาแหว่งนะฮะพอพอจะเห็นนะครับ แหว่งไปด้านขวา เหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แต่มีเมฆนะฮะมีเมฆบางส่วน ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ มีเมฆนะฮะดูฮะ สุริยุปภา เงาสะท้อนนะฮะในโทรศัพท์จะเห็นนะฮะ อ่านั่นนะ สะท้อนนะจากมือถือ ว่ากินไปแล้วนะฮะส่วนหนึ่ง กลับข้างกันนะครับ เป็นเงาสะท้อนของมือถือ แต่ถ้าเมฆเข้ามาแสงจ้านะโทรศัพท์อาจจะไวเห็นเต็มดวงแต่ที่แล้วกินแหว่งไปแล้วนะครับ กินแหว่ง ถ้ามีการกรองแสงที่ดีก็จะเห็นเต็มครึ่งดวงนะ ให้ชมไปก่อนนะครับให้ชมไปก่อน เดี๋ยวจะซูมให้อ่าอันนี้อาจจะระยะไกลนิดนึง อ่าให้เห็นหน่อย อ่า ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้สุริยุปภา สุริยุปภานะครับ ซูมเข้าซูมออก ถ้ามีเมฆเนี่ยเนี่ยจะเห็นแล้วนะฮะเห็นไหมครับ ชัดๆนะที่มีเมฆบังปุ๊บจะเห็นไปครึ่งดวงนะฮะ กุเสโตมะมะกุเสโตโตราโมมะมะโตราโมกุหะโมมะมะกุหะโมกุติโมมะกุติโมยะถาตัวมะมะตังถาตัวตังวาตังมะมะตังวา กามะมะกาเสตังกาติยะมะมะยะ โตโตราโมมะมะโตราโมกุหะโมมะกุหะโมกุติโมมะ ตังทาตัวตังวาตังมะมะตังวาตังตังเสกามะมะกาเสตังกาติยะมะมะ ใช่ถ้าเมฆบังนะฮะจากการกรองแสงจากมือถือจะเห็นนะใส่แว่นมองธรรมดาเนี่ย ใส่แว่นมองจะเห็น แต่ถ้าเกิดพระอาทิตย์ฉายแสงเต็มๆก็จะไม่เห็นนะเมฆบังมาบางส่วน ครึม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 ก็จะเห็นนะครับ จะให้เห็นว่าเมฆเห็นบางส่วน ถ่ายสามนาทีไปแล้วที่ถ่ายอยู่ เมฆมา นิดๆตลอดนะครับ ถ้าเมฆบังปุ๊บก็จะเห็นเลย เงามืด ปีนี้ปีลิง เมื่อสองวันที่แล้วก็ดาวมฤตยูทับนะครับ วันนี้พระราหูอีก ห่างกันแค่วันสองวันนะ วันที่เก้านะมีนาห้าเก้านะครับ นะฮะ เมฆกำลังจะมานะครับเมฆกำลังจะเข้า ราหูได้กลืนไปบ้างและบางส่วน นะฮะสี่นาทีกว่าแล้วนะเห็นไหมครับ สี่นาทีกว่า ซูมฮะ ใช่ใช่เห็นเห็น เนี่ยฮะเห็นแหว่งไปหน่อยแล้วนะครับ สี่นาทีครึ่งนะฮะตอนนี้ นี่เมฆกำลังจะบังนะฮะน่าจะชัดขึ้นอีกทีนะ เหมือนการกรองแสงไปในตัวนะครับเห็นไหมครับปลายมิมๆแล้วครับชัดไหมครับอันนี้ชัดเลยอันนี้เห็นเห็นเลยนะครับ แหว่งไปครึ่งหนึ่ง นะฮะห้านาทีนะครับ โอเคเพียงให้ท่านรู้นะครับว่าสุริยุปราคา มีอำนาจการเกิดได้ตลอดเวลา ไม่ว่าโลกนี้จะหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปแค่ไหน ราหูยังอมจันทร์อยู่เสมอ มีมืดกับขาวไปกินกันผสมกันเป็นกุศโลบายที่ได้เห็นอำนาจฤทธิบารมี แต่ถ้าเป็น วิทยาศาสตร์ก็ดวงดาวมาทับซ้อนกันแต่ด้านโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเกิดแก่สิ่งใด ราหูก็ยังอยู่ โอเคครับ ให้ดู เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ